สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายมาถ่ายงานรู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
อ๋อตื่นเต้นเหรอครับ
ครับผม
อ๋อนี่นี่มาจากนี่มาจากจากจากไหน
จากผมมาจากกาฬสินธุ์เอ้ยพัทลุงครับผม
อ๋อพัทลุงอ๋อเดินทางมาจากพัทลุงเนาะมาเพื่อที่จะมาถ่าย
ครับ ใช่ครับ
เอ็มวี
แต่เอ็ม วี เพลงใหม่ของน้องเนทกาแฟครับผม
ครับผม
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะกำลังจะเปลี่ยนชุด
แฟนผมไงแฟนผม
วันนี้
ไม่ใช
อ๋อ่
อ๋อไม่ใช่ครับ
มั่ว เนี่ย ชอบมักหนูค่ะ พี่เน่มักหนูนะคะทุกคน
อ๋อ
พี่เน่ชอบหนูนะ
แต่แต่ไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหมครับอ๋อคือเป็นคู่จิ้นเนาะ
ไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ โสด ใช
วัน่นี้มาถ่าย เอ็ม วี ของ
ของพี่เน่กาแฟ ของพี่เน่กาแฟมันบอก
อ๋อ ครับผม
ครับ
แมน
ลองหนึ่ง take นะครับ กล้อง record สามสองหนึ่ง action
สวัสดีค่ะ มินรักแฟนกีทุกท่านนะคะ เขินนะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดู location กันนะครับ
กองนานเลยกลับไปเถอะ
เราจะไปดูโล ดูโลที่ไหนพี่
โลที่ทุ่งนาครับ
เราจะไปโดยรถกระบะหนึ่งคัน
อ่าอ่า
ครับวันนี้เราอ่านำทีมโดยมือคีย์บอร์ดของ นายสยามเลยนะครับ อ่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าทีมงานของผมอะ ไปไหนมาแต่ดูหัวของเขาแล้วกันครับ โอ้มึงอาบน้ำเปล่าวะ เอามันลงลงไปด้วยได้ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้พี่เป็นมีทางลงเดิน
ก่อนตอนเด็กๆนะครับ โคตรแซ่บ
มันคือลูกอะไรครับ
สีเหลืองครับลูกสีเหลือง
เดี๋ยวที่เผากลางอ่ะ เผากลางเลย
รถติดครับท่านผู้ชม วันนี้รถติดลมครับ
ว่ายติดแล้วติดเผาเลยแล้วเผาอยู่ข้างบนเลยลอยเลย
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงเนี่ย
หักหมดเลยพี่หักหมดเลยที่นี่
รู้สึกว่าเหงื่อแตกแล้ว
เหงื่อแตกแล้ว
เอาเอาพี่จะพี่อย่าเพิ่งบอกพี่หักมาก่อนมา รสชาติเป็นไงครับ
แซ่บค่ะ
โอ้ อร่อยอร่อยไหมเมื่อกี้กินอร่อยไหม
ตำ อร่อยมาก อ่าชิมดูชิมดู
ลองชิมให้ดูหน่อยครับ
ชิมดูค่ะ หลายคนบอกตำที่แซ่บคือตำรวจไม่ใช่นะคะตำที่แซ่บคือครูเบียร์ตำค่ะ
โอ
คนก็แซ่บนะคะ
โอ้โห สุดยอดเลย ขอขอดูสีหน่อยครับ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ที่มาถ่าย เอ็ม วี ครับ
สำหรับหนูนะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเป็น เอ็ม วี แรกที่ได้ร้องไห้แบบ น้ำตาตัวเองจริงๆนึกออกไหม
เศร้าเศร้า
เป็นแบบเพลงเศร้าที่ หนูไม่เคยร้องไห้แบบใช้น้ำตาตัวเองนะตั้งแต่ที่หนูถ่าย เอ็ม วี มาหนูใช้น้ำตาเทียมตลอด แต่พอมาเป็นเพลงนี้คือหนูเต็มที่มาก มันเป็นน้ำตาตัวเองหนูเนี่ยคัดจมูกเลย <laughs> คือหนูเต็มที่กับ เอ็ม วี เอ็ม วี นี้มากเลยนะ ใช่จริงๆจริงๆ คือแบบอยากให้ทุกอย่างมันมัน
ออกมาดี
มันออกมาดีใช่ ทุกอย่างมันออกมาจากจิตใจนะถ้าวันหนึ่งอะวันหนึ่งอะลองลองนึกกันเล่นนะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้แบบจิ้นกันอะ เฮ้ยพี่เนเหงาไหม ลองนึกถึงหนูเหงาไหมหนูก็เหงานะถ้าไม่มีพี่เนนะอันนี้คือเรื่องจริงมันอาจจะเป็นแบบ เรื่องจริงจากชีวิตด้วยนะถ้าแบบถ้าวันหนึ่งที่เราต้องไกลกันแล้วแบบ
ใช่ครับ
พี่เนก็เหงาหนูก็เหงาถูกต้องไหมเนาะนั่นแหละแล้วก็มันมันเป็นอีก เอ็ม วี หนึ่งที่มันออกมาจากใจใจเราทั้งสองคนเลยจริงๆว่า มันบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะเป็นการแสดงแต่ในบางเรื่องในบางบางครั้งก็ มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้อันนี้คือจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ก็อยาก ฝากทุกคนติดตามด้วยเนาะอย่างพี่
ครับ
อ่าพี่เนรู้สึกไงบ้างครับกับการที่ได้เป็นพระเอก
เดย์
เอ็ม วี วันนี้ครับ
ผมตอนแรกเลยครับ ผมรู้สึกอึดอัดนิดหนึ่งครับ ที่แบบว่ามาเล่นเพลงเศร้า
เพลงเศร้า
เพลงเศร้าแล้วผมมาในฟีลที่สนุกไง แบบผมมาในคอนเทนต์ที่สนุกอยู่แล้ว แล้วมาเข้ากับเพลงเศร้า
ใช่
มันก็ทำให้รู้สึกแบบมันไม่ใช่ตัวตนที่ ที่แท้จริงของเราอะ แต่เราก็ ทำให้ดีที่สุด อินไปกับมัน ให้ได้ สุดท้ายก็ ทำเต็มที่แล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนด้วยแบบเป็นเป็นร้องไห้จริงนะเพลงเนี้ย
อือฮึ
ไม่ได้ทำตาเทียมเลย ได้สนุก
ทีมงานเป็นไงบ้างครับ
ทีมงานพี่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 ทุกคนน่ะสบายเนาะทำงานเนี้ยสบายมากแบบ
ใช่ครับ สบายครับผม
เล่นแบบเป็นตัวของเอง
อยู่กันแบบ
มากๆอยู่แบบพี่น้องใช่
สบายใจมากกว่า
สบายใจทุกอย่างคือ ไม่ได้แบบเธอต้องทำอย่างนั้นนะหนูต้องทำอย่างนี้นะทุกคนก็เอาเป็นสไตล์ตัวเองเลยนะออกมาเลยออกมาเป็นบุคลิกภาพตัวเองคือการแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นการตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การแต่งตัวนะ
เป็นเป็นกันเอง ใช่ใช่
คือพอเราแต่งตัวอย่างเงี้ยคือเขาพี่เขาก็บอกโอเคแบบเอาแบบนี้เลยนะแบบตัวของตัวเราโอเคนี่มันสบายเราไง
ง่ายๆอะไรก็ได้
เราไม่ต้องไปแบบไปเฟกว่าคือเราต้องพยายามให้เหมือนคนอื่นหรือว่าต้องพยายามให้เหมือนแบบคนนั้นคนนี้แต่ว่าเอาตัวเราอะออกมาเลยนะอย่างงี้ไงหนูบอกหนูโอเคโอเคมากๆเลยในเรื่องนี้เนาะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆที่มอบให้หนูกับพี่เน่ที่ได้ร่วมงานกันเนาะเป็นอีก
ใช่ ขอบคุณครับ
เอ็ม วี หนึ่งที่ได้ถ่ายร่วมกันอีกนะคะก็ขอบคุณพี่ๆมากจะจินจังไดก็คือจีนสันเดียวขออนุญาตกำนันเขากล่องนะคะกำนันกำนันกำนัน
ใช่ครับ มามามา
กำนันกำนันนี่
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้คือผู้ร่วมชะตากรรมในแก๊งของเรานะคะโอ้เป็นยังไงค่ะมื้อนี้
โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ หนูนอนทั้งวันเลยวันนี้
ขอบคุณ
แต่หนูรู้ว่าทุกคนตั้งใจมากวันนี้หนูรู้ แต่ว่าหนูก็ดูอยู่ดูอยู่
อ่า
ครับ
หยอกคือซื้อบ่ได้นอนดอกเบิง
นี
<laughs> เอาค่วามจริง
เออนอน
นิดหน่อย <laughs> ได้อยู่
นอนนอน
เอา
นะคะ
แต่
ฝากฝากเพลงหน่อย
แต่ขอบอกขอขอพูดหน่อย คือในความที่เป็นศิลปินอยู่แล้ว เราจะไม่ค่อยแบบติดตามใครอย่างเงี้ย เพราะว่าที่อ่าก็ก็รู้จักในในวงการกันหมดเนาะอย่างอย่างพี่พี่เนก็รู้จักกันมาก่อน
ใช่ครับ
อย่างครูเบียร์ก็ติดตามอยู่ใน TikTok ก็บ่เคยได้แบบว่า คือคือชีวิตอะใช่ไม่เคยได้สัมผัส คือชีวิตอะทำงานแต่อยู่บนเวทีตลอด อยู่แต่บนเวทีกับบนรถแล้วเดินทางตลอดอะไรเงี้ย แต่พอได้มาทำทำงานเองลุยเองอะไรเงี้ย ได้มาสัมผัสสองคนคือแบบมีความรู้สึกว่าทุกคนแบบไม่เอฟเฟกต์อะคือ real ๆสดๆเลย แล้วก็คือชอบ ชอบทั้งคู่เลยค่ะ ตอนเนี้ยก็คือแบบเออตกหลุมรักเนาะ <laughs> กะ เอ็ม วี เนี่ยก็ฟรีเนาะฝากติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะเนสกาแฟศรีนคร Official ด้วยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ มีผลงานเพลงแรกผลงานเพลงใหม่ในปีนี้นะคะ รอติดตามด้วยเด้อ
อ่ะลองจักหน่อยเนี่ยลองจักหน่อยเนี่ยจักหน่อยจักหน่อย
เอาจักหน่อยเนาะ
แมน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 
พอแล้ว
เดี๋ยว
<coughs> ยังยัง
อ๋อยังโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมาย ขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา
โอ้สุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะเคินได้นี่เคินได้นี่ให้มาลองสด
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีค่ะสุดยอดอีหลี
ให้มาลองสดคอยกับเคินได้นี่เนาะ
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี
ไปรอฟัง ไปรอฟัง
จะไหนกาฝากติดตามผลงานพวกเขาทั้งสามคนได้ที่ช่อง
เนสกาแฟศรีนคร Official นะคะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
หวังว่าพวกเรายังจะได้ร่วมงานกันอยู่เนาะ
ร่วมมา
Yeah, thank you.
ไปให้สุดครับพวกเรา
เออเราเจอกันแน่นอนวันนี้
เอ้า
อนาคตพวกเรายังจะอยู่ได้อีกนาน
กันแน่นอนวันนี้
ทุกอย่างคือ
เราต้องเป็นแชมป์วันนี้เจอกันของแชมป์ไม่ได้
เราต้องเราต้องไม่ใช่เราต้องเอาแชมป์เรากลับมาจริงเพราะว่าทำให้เขารู้ว่าเราออกมาทำดีแล้วมันมันต้องดีกว่าเดิมมันดีกว่าเดิมคือเราไม่เคยทำ cover นะเราไม่พวกเราไม่มีใครเคยทำ cover นะทุกคนอยู่ด้วยกันมาสี่ปีไม่เคยมีทำ cover แบบนี้ แล้วแล้วครั้งเนี้ยใช่อันนี้คือครั้งแรกของพวกเราแล้ว ค่าใช้จ่ายอะไรไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวนี้จัดการเองหมดขอแค่ให้ผลงานเรามันดีแล้วก็พยายามถ่ายทอดอะไรหลายอย่างให้แฟนคลับได้เห็น ว่าเราเราเออเราเราไม่เคยมี moment อะไรแบบเนี้ยอะไรที่เราเราไม่เคยทำแล้วมันทำให้แฟนคลับเรามีความสุขแล้วก็เพื่อต่อยอดงานเราต่างๆ เราก็ทำเต็มที่แหละเราก็ไม่ต้องคาดหวังกับงานอะไร งานคอนเสิร์ตหรืองานอะไรแล้วแต่เราเราไม่คาดหวังแต่ขอให้ทุกคนแบบทำให้มันเต็มที่แค่นั้นเอง
เราต้องนี่ไงพอเราพอเราฟันเหลืองมานานเลยไง เออเราต้องเปลี่ยนแปลงหัวหน้า
อุ้ยเออ
ไม่มาทำคนก่อนเลยว่ะเออวันนี้ดีเลย
ยอด
เอาตบมือสิรออะไรเฮ้ยตบมือเราฟันเหลืองมานานเราเปลี่ยนแปลง
ก็ได้
โอเคป่ะ
เม้มปากโชว์หน่อยเม้มปาก
เมม
ตายโดน
ไม่เอาเอาเมมแบบจริงๆอ่ะ
ไม่ไม่มือธรรมชาติ
ไม่น้องมันดูดิ
เดินไทยน่ะ
ไม่มาเจอรถสาวอ่ะแล้ว
ขอนแก่นเลย
สาวอยู่ข้างหน้าสาวอยู่ข้างหน้า
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา